ซี่โครงหมูฮ้องกันครับทุกคน เริ่มด้วยใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสามเกลอ ใส่เยอะอร่อยเยอะบอกเลย แล้วก็ผัดผัดผัดไปนะครับ จากนั้นเราก็เตรียมใส่ซี่โครงหมูได้เลย ใส่เสร็จแล้วเราก็คลุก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 ให้สามเกลอกับซี่โครงหมูเข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆ สังเกตให้ซี่โครงหมูพอตึงๆ จากนั้นก็ใส่น้ำลังครบพอท่วมหมูลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วย ซีอิ้วขาว แล้วก็ตามด้วยซีอิ้วดำหวาน ใส่เกลือชมพูเล็กน้อย ใส่ช้อนสแตนเลสตามลงไป เคี่ยวให้นุ่ม จากนั้นรอน้ำงวดเราก็ตักใส่จานได้เลย Enjoy กันครับทุกคน